วันนี้เวลา 14:34 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสริณีสิริพัชรมหาวชิรราชธิดาเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนำคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารออมสินเฝ้าถวายการรับฝากเงินเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสินครบ 108 ปีในวันที่ 1 เมษายน 2564 ทั้งนี้ธนาคารออมสินถือกำเนิดโดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ด้วยพระราชปณิธานที่จะให้คลังออมสินเป็นที่เก็บรักษาทรัพย์อย่างถาวรและปลอดภัยและฝึกฝนให้ราษฎรรู้จักเก็บออมทรัพย์อย่างถูกวิธีทรงตราพระราชบัญญัติจัดตั้งคลังออมสินขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2456 และถูกยกฐานะขึ้นเป็นธนาคารออมสินมีพระราชบัญญัติธนาคารออมสินโดยเฉพาะเปิดดำเนินการในรูปแบบธนาคารเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2490 ปัจจุบันมีเป้าหมายและภารกิจในการลดปัญหาความเหลื่อมล้ำแก้ปัญหาความยากจนต้องการทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงและเกิดผลลัพธ์ที่ดีแก่ประชาชนและสังคมอย่างแท้จริง ในการนี้ผู้อำนวยการธนาคารออมสินทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสลากออมสินพิเศษแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและถวายสลากออมสินพิเศษแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสริณีสิริพัชรมหาวชิรราชธิดาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถพร้อมกับมอบสลากออมสินพิเศษแด่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี จากนั้นเวลา 14:56 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสริณีสิริพัชรมหาวชิรราชธิดาเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระวโรกาสให้นายอรรถพลศรีโพผู้อำนวยการโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมผู้แทนครูผู้แทนสมาคมผู้ปกครองและครูกับผู้แทนสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นำผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการที่มาดำรงตำแหน่งใหม่จำนวน 4 คนกับครูที่ปฏิบัติงานโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นเวลา 30 ปีจำนวน 2 คนและเป็นเวลา 20 ปีจำนวน 4 คนเฝ้ารับพระราชทานเครื่องหมายที่ระลึกและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2563 จำนวน 44 คน เฝ้ารับพระราชทานเหรียญกระดานชนวน และกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ กับถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ทั้งนี้ในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนภปร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้พัฒนางานวิชาการ ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ เสริมความรู้ตามความถนัดตามความสนใจ เพื่อการศึกษาต่อ และการฝึกทักษะอาชีพ พัฒนาทางด้านดนตรีและกีฬา อบรมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้นักเรียนมีศักยภาพและความสามารถที่จะพัฒนาตนเอง ครอบครัวและสังคม ให้ก้าวหน้าทั้งในปัจจุบันและในอนาคต โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทในการปฏิบัติหน้าที่และปฏิบัติตน แก่คณะครูและนักเรียน โรงเรียนภปร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์
นักเรียนทั้งหลายที่สำเร็จในการศึกษาวันนี้ คงจะได้ตระหนักทั่วกันว่าความสำเร็จที่ได้รับนี้ เป็นผลมาจากความอุตสาหะภาคเพียรของแต่ละคน นับว่าเป็นความสำเร็จขั้นต้น ที่จะสร้างความภาคภูมิใจให้แก่นักเรียนและครอบครัวได้อย่างยิ่ง ในภายภาคหน้านักเรียนจะได้ดำเนินชีวิตในสังคมที่กว้างขึ้น ทั้งในการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ทั้งในการประกอบอาชีพการงาน ซึ่งถ้าแต่ละคนยังคงพัฒนาตนเองให้มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนอยู่เสมอ รู้จักรักษากิริยามารยาท กาลเทศะ สัมมาคารวะ รู้จักประพฤติปฏิบัติตนถูกต้อง ตามแนวทางที่ได้รับการฝึกฝนอบรมจากทางโรงเรียนแล้ว เชื่อได้ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จ อันน่าภาคภูมิใจในขั้นสูงขึ้นไปอย่างแน่นอน